ง่ายๆกูก็อ่าเดินทางง่ายๆโอเคแสดงว่าน่าจะเดินทางสะดวกเพื่อนกูไม่น่าจะมาสายหรอกอ๋อ
รู้เรื่อง
โอเค อืม กูไป โทรโทรหาแพนใหม่ก็อืมนั่นแหละเรียบร้อยแล้วก็ไปเสนาถึง
อืม อืม
กูถึงเก้าโมงสี่สิบกว่ากูเดินไปเซเว่นด้วยเพราะว่า
เก้าโมงสี่สิบเฮ้ยถึงไวมาก
ใช่ไอ้คือตอนที่กูบอกพวกมึงว่ากูถึงแล้วนั่นคือกูซื้อน้ำเสร็จแล้วทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อนั่นคือ
เออ <laughs> กูกูไปเดินเล่นมาแล้วอ่ะกูไปเดินเล่นมาแล้ว
แล้วไง
ตลก
แล้วกูก็ขึ้นไป ยืนรออยู่สักพักอ่ะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะมานะเออไปนั่งบนชานชาลาดีกว่านั่งผ่านไป
หาที่นั่งดีกว่า
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม สักสักครึ่งชั่วโมงได้ไอแพนแม่งเพิ่งมาหาเพิ่งมาหากูบอกว่าถึงแล้วแต่กูไม่เห็นไอแพนนะกูไม่เห็นไอแพน
ครึ่งชั่วโมง ไม่เห็นตัวนะ
กูบอกว่าถึงแล้วกูไม่เห็น
แจ้งให้ทราบเฉย
มันลง มันลงไปข้างล่างแล้วมันถามกูว่ากูอยู่ทางออกไหนกูบอกว่ากูอยู่ชานชาลา
ๆบอกตั้งนานแล้วนะจำไม่ได้
กูบอกนานแล้วกูถ่ายรูปไปให้ดูด้วยกูอยู่หัวขบวน
ลืมเรียบร้อยอ่านแล้วลืมแล้ว
อยู่หัวขบวน หายเสร็จปุ๊บบอก เฮ้ยมุก อีกนานไหมอ่ะสักยี่สิบนาทีได้ป่ะเดี๋ยวไปตัดผมก่อนนะ
เมื่อนี้งงมากเลยอ่ะเหี้ยคนเราไปตัดผมแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วโทรไปก็เป็นย่ามุกแล้วเขาก็ได้คุยกับย่ามุกเขาบอกมุกอยู่ไหนมุกมุกส่ง Google Map มาหน่อยกี่นาทีอะแล้วเราก็คุยกันอยู่สักพักเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร เราแล้วเขาบอกว่าอ๋อมุกอะไรเปลี่ยนเบอร์อะไรก็ไม่รู้ว่าเออเอาเป็นว่ามุกเปลี่ยนเบอร์ทุกคนเมมใหม่นะทุกคน อย่าลืม
บอกใครอ่ะ
บอกคนที่จะดูคลิปนี้ก็คือเขาเองแล้วก็เขาเขาคนเดียวเพราะว่าดูอยู่คนเดียว
คือเบอร์นั้นน่ะเขาไม่ค่อยถือ
อ้าวไม่ถือคืออะไร
มันอยู่อีกเครื่องนึง
อ้าวมีอีกเครื่องด้วยเหรอ
อืม เล่าต่อเล่าต่อ เพราะแพนก็ไปตัดผม แต่เราก็มาถึงแล้วก็มานั่งกับไอายแล้วก็คุยกันว่าเราจะรออีแพนต่อดีไหม
ตอนนั้นสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงแล้วสิบเอ็ดโมงนิดๆสิบเอ็ดโมงแปดนาทีกูตัดสินใจว่ากูจะออกจากที่นี่
สิบเอ็ดโมงเลยอ่ะ ก็จำแม่นมากเลยอ่ะ
กูดูนาฬิกาอยู่ก่อนที่กูจะออกไปอ่ะเพราะว่า กูกูอยู่ใน บี ที เอส ได้สองชั่วโมงไงถ้าเกินจากนั้นน่ะกูจะโดนค่าปรับไงเออกูนั่งมาชั่วโมงกว่าแล้วอ่ะ
อ๋อ แค่แต่จริงๆอ่ะเขาไม่มีทางปรับแกได้เพราะว่าบัตรมันเป็นบัตร
กูนั่งมาชั่วโมง และบิด
ตรงอ้าวแล้วพี่ <laughs> อะไรเนี่ย
เสียงดังมากเลย
มันเป็นบัตรแลบบิด
และบิด จะปรับกูไม่ได้ได้ยังไง
รู้เรื่อง
เออนั่นแหละกูก็เลยโอเคไอไอแพนก็ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่เสร็จก็เลยโอเคมุกเราไปกันก่อนดีกว่าแล้วก็ไปลงเอ้ยเราเราจะลงสนามกีฬาเลยดีไหมนะแต่ว่าดีแล้วที่ไปลงสยามก่อนแล้วก็เดิน
แกคิดถูกมากอ่ะ
survey ว่าจะกินอะไรโอ้โห
เออจริงเราได้ไม่ต้องคิดนาน
เพราะว่า เพราะว่ามาถึงแล้วไอแพนก็ยังไม่มา
สรุปเจอแพนกี่โมง
คือกูเดินวนกับมุกอะหลายรอบแล้วด้วยนะวน
ก็คือพอดีกินข้าวเที่ยงไงเขาอะ <laughs> จริงเหรอ
วนชั้นแบบ วนชั้นสี่ป่ะวนชั้นสี่วนชั้น
สี่ชั้นสาม
ชั้นสี่
สาม
ชั้น
เลยเหรอ
ชั้นสองชั้น
สองชั้นหนึ่งชั้นล่าง
โอ้โห
หนึ่งวนหมด
ลงไปหมด
เดินครบเลย
แล้ว วนหมดแล้วลงไป EVEANDBOY แล้วด้วย
แกแต่ก็ได้ร้านที่แบบว่าน่ากินจริงนะแต่ว่า
อีแพนก็ยังไม่ถึง ร้านมันก็ดูดีมันก็โอเคแต่ว่าจุดที่ไอแพนมาถึงก็คือแบบว่าคนแม่งเต็มร้านแล้วกูก็ต้องนั่งรอนั่งรอคิวอยู่อีกประมาณสิบกว่านาทีว่าหรือยี่สิบป่ะถึงปะ
แต่ว่าเหมือนหมี่เกี๊ยว คนเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าพักเที่ยง ทุกคนก็คือหิวตาย
เออนั่งรอทั้งวัน
<laughs> ทริปนั่งรอของเรา
รีวิว รีวิวอาหารค่ะไปกินอาหารเกาหลีเราสั่ง
แกมันแปลกมาก
เราสั่งสองอย่างเราสั่งจำปงกับจาจังมยอนรสชาติจาจังมยอนเหมือนผัดซีอิ๊ว
แกแล้วมันเหมือนจริงนะ
จำปงเหมือนอะไรนะบะหมี่
บะหมี
เห่มือนใช่
บะหมี่
บะหมี่แต่
สี่อ่ะ
หมูแดง
เผ็ดแต่เผ็ดบะหมี่แต่เผ็ด
เออ
เบิ่มไม่อร่อยเลย
น้ำซุปแบบนั้นเลยอ่ะ
ไม่อร่อยเลยค่ะ
ไม่ไม่รสชาติเหมือนบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่
เออบะหมี่เกี๊ยว
ใช่รสชาติหมี่เกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยว <laughs> ที่เผ็ดอ่ะ
อืมใช่หมี่เกี๊ยวที่เผ็ด
ที่เผ็ดแล้วกูกินไม่ได้
ไอไอก็กินไม่ได้จำปง
แล้วก็วิญญาณหอย
เอ้ยจริงตัวตัวเท่านี้
อุ้ยของนี้นะฮะ <laughs> มินิฮาร์ทหรอ
<laughs> หอยเล็ก
ตัวน้อยหนึ่งตัวน้อย
หอยตัวเล็กตัวน้อย
มองไม่เห็นเปิดมาเจอแต่หอย
เออมีแต่เปลือกหอย
อีนี่เปลือก
ต้มน้ำซุป
เฮ้ยแต่กุ้งกุ้งก็ใช้ได้กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่เท่านั้นเท่านี้นะ
มีมาสองตัวแต่มาสามคนอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้กูไม่ได้กินนะกูกินไม่ได้
ผู้โชคร้าย มันเผ็ดเกินไปน้องอายกินไม่ไหว
เออ คือเขาว่าเขาว่าอย่างอย่างไอจาจังยอนอ่ะมันมันก็ เหมือนมันเหมือนจะอร่อยไหมก็ยังอ่ะมันก็มันก็โอเคนะแต่ว่ามันแบบว่าเหมือนรสมันไม่จัดไม่อะไรสักอย่างอ่ะเออ
มันได้ feel เฉยๆมันก็ผัดซีอิ๊วไงแก ใครที่สงสัยว่ารสชาติมันยังไงนะคะ
เหมือนผัดซีอิ๊ว
เกลียดอ่ะ
แบบว่าตอนแรกอ่ะภาพมันน่ากินอยู่นะแบบ
ใช่ภาพ
รู้สึกว่ามันจะต้องอร่อย
ตอนแรกอะเห็นภาพชามแบบอ๋อกินคนละชาม <laughs> มาจริงชามแบบ
อันโทนี
ใหญ่มาก
สุดท้ายต้อง cancel ออเดอร์ไอแพนไป
แต่โชคดีที่ cancel ได้อะ
เออ เออ เช็คใบเสร็จแล้วใช่ป่ะตอนจ่ายว่าเขาไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มอะ
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วห้าร้อยพอดี
ไอจานที่สามแล้วนะ แต่เรียกพนักงานเขามาพนักงานบริการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบ
มันยุ่งมั้ง
เออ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 ดูยุ่งยุ่งอ่ะใช่
เออด้วยอ่ะ แต่แบบเขาไปเช็คอะไรให้เราเสร็จแล้วเขาก็ไม่มีการมาบอกเราก่อนหลังเลยนะทีหลังอะไรเงี้ยเออ
เออเออจริง ใช่เราว่าเลิกลักกันอยู่ตั้งนาน
สรุปสรุปมันบวก service charge ปะ
บินอยู่ไหนล่ะ
เออเพราะว่าจาจังยอนประมาณสองร้อยยี่สิบแต่ของของมุกอะเขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่
บินเยอะมากเลย
สองสี่มั้ง
เออถ้าเลขมันถ้าเลขมันขึ้นแปลกๆอะไม่ไม่เป็นเลขกลมๆมาแสดงว่าน่าจะเพิ่มพวกแวตกับ service มั้ง
อันนี้อะไรอันนี้ดองกี้
มีแวดอ่านี่ดองกี้สัตว์
เออ
อันนี้ก็ดองกี้
เอ้า
เอ้า
อันนี้ after you
กระเป๋าวิเศษ กระเป๋าอีเพนนะ <laughs> กระเป๋าเปียกตลอดเวลา
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ช่างมันเถอะ
สงสัยเลยเนี่ย
วันนี้เขาจะหาเจอไหมคะ ให้กำลังใจแพน
มึงมีค่าน้ำอีกสี่สิบบาท
หายไปไหนอ่ะอ๋อเขาเก็บไว้ในนี้ไง
กด สาธุเก้าเก้า อ๋อหาเจอแล้ว
มีค่าน้ำอีกสี่สิบบาท
เออค่าน้ำอีกสี่สิบ
อ่า
มีแวตเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่มีแวต
อ๋ อก็มีแวตเออก็ยัง
before แวต มีแวตสามสอง
ไม่มีแวตเอามีเหรอ
เนี่ยสามสองจุดเจ็ด
มี
มีจริงด้วยเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่เขารวมมาแล้วเขารวมมาแล้วไง
ตามร้านปกติแต่ไม่มี service charge
เออไม่มี service ก็ก็ยังดีวะ
เออใช่บางร้าน service charge แพงมากเดี๋ยวนี้สิบเปอร์เซ็นต์อะ
เขาเขาว่าชอบเขาว่าชอบอย่างนี้คือราคาที่รวมแวตมาเลยเราจะได้รู้ว่าตอนท้ายสุดเราจ่ายเท่าไหร่
ไม่ปกติปกติมันก็รวม แวต อยู่แล้วแต่มันไม่รวม service charge
คือคือสมัยสมัยเนี้ยมึงหลายร้านอ่ะมันจะไม่รวมมาแหวนมาทีมาก่อนเว้ยใช่เดี๋ยวเนี้ยหลาย
จริงเหรอ งั้นราคามันก็จะ over มากเลยนะ
ใช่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 โดยเฉพาะพวกร้านแบบร้านบุฟเฟ่ต์อ่ะเขาจะชอบแบบตั้งมาแบบอะไรลงท้ายเก้าเก้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะบวก
แค่แต่น้ำแพงจริงๆนะ
มึงน้ำขวดเจ็ดบาทอะเซเว่นอะขายในร้านยี่สิบ
ค่าเช่าร้านแพงแน่นอน
สยามไง
ใช่สยาม
เออนี่แหละสยามค่าค่าที่มัน
สยามอะไรก็แพง
กางเกงอ่ะที่เดินผ่านมาตัวละห้าร้อยเก้าสิบ
แพงด้วย ได้เวลาระบายสีของแทนละ
กางเกงแบบ
นี่เขาให้ปากกามาแท่งหนึ่ง
นี่นี่
นี่แกเรามาสุ่มผู้โชคดีที่จะได้เป็นระบายสีกันเถอะ
น้องแพรไปขอ
ไปเร็ว
มึงไง
พนักงานมา
อุตส่าห์ขออ่ะ
เออขอเขามาก็ต้องใช้ซะหน่อย